แม่
เพิ่น
แม่ค่ะ
ถามลูกหลานเพิ่นถือไปเศร้าอันแม่ก็จะมาน้ำเพิ่น
ใส่ ใส่ใส่ผู้ใดถือว่าเศร้าเว้าสู้อั่นปั่นสู้ฟังหน่อยค่ะ
หมอเลยตัว
ถือเบิดแล้วค่ะอยู่นี่
อืม
ถือเบิดทุกคนถือสาม
สาม
ค่ะ
โตก็ถือค่ะ
โอ
ถือสามตัว้ก็ถือ
แม่น
ค่ะป้าเนาะอันส่วน
บอกเพิ่นน้ำแน่ว่าผู้น้อยๆนั่นผู้จับ
นี่เด้พูดน้อยๆนี่เด้อ้ายน้อยๆนี่เด้ครับ
ไอ้น้อยนี่เลยผู้จับ้
โอ
โอ้
ไอ้
อันผู้หมานอยู่นี่เนาะค่ะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เงียนครับ
โอ้น้องหยังค่ะเพิ่นซื้อเพิ่นน้อง
น้อง
น้องลีโอจ้ะ
โอ้น้องลีโอมื้อนี้มื้อนี้ได้นำอัน
น้องลีโอ
อ่า
จับปิงปอง
ของมาถวยหรือว่ามาถวายปู่
แม่น
เงียนครับ
เนาะค่ะ
ของมาถวาย
ค่ะ มื้อนี้น้องลีโอได้หยิบปิงปองไปค่ะมื้อนี้หยิบ
น้ำแดงมีเหล้าแดงจ้ะ
ยิบแล้วค่ะ
อ่าได้ตัวใดครับน้องลีโอ
สองห้าห้าครับ
สองห้าห้าค่ะพี่น้องค่ะ ที่มาของคือ
สองตัวล่างสองตัว
สามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
แมน
แม่น
ล่างเก้าหนึ่งบอก
ค่ะ
อ่า อ่าข้างล่างเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แมน
อ่าสองห้าห้าข้างล่างเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะ น้องลีโอคนเก่งเนาะค่ะจำเนี่ยขั้นได้จับประมาณตลอดเลยเด่นเนาะค่ะเนาะ
น้อย
ใช่ อยากจะมือเก่
เก
เอ
ง
่งโอ
อเก่งจัง้
โอเคบอกว่าปูแม่นแม่นเด้อเออเออไปเนาะ
เก่งเนาะสองห้าห้า
ว่าโอ้
โอ้
เก่งๆครับผม
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เก่งๆครับ
คือเอามาสั่นแล้วกันเอาจับปูแม่นแม่นเด้อเออเออ
อ่ะ อ
โอ
บ้านกะ
ืม
้
เอาตัวที่สองอีกเอาแม่นแม่นเด้อเออเออสามเทียนะกระจับได้สองสาม
ค่ะ
เงินออกยังไม่กัด
เดี๋ยวแรกเพิ่นเออสองเทียเดี๋ยวที่สอง
ข้างเขาว่าเป็น
เออสามเทีย จับมาก็ได้สองสาม
ข้างเขาว่าเป็น ยางเอาเลย
จับปิงปอง
เออค่ะ
นี่แต่สียาง
แต่สียางอย่างเดียว อ่ะน้องลีโอโชคหมานเนาะคะพี่น้องเนาะ
แคทขึ้นไปตัวสามแคท
สามงวดซ้อนแล้วนะคะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นมาซะ
ครับ
เก้าเก้าสองค่ะทางคุณแม่
เตี้ย วันนี้สองนะ
บนนี้สองนะแม่เนาะ อืม
เก็บเลยจำนองเลย
บนนี้สองบนนี้เก่าเนาะค่ะเนาะ
บ่สงสัยเลยนี่มันเมื่อบ่จะประตู
เออเออปู่สนใจประตูเพราะว่าเวลาอ่าอันนี้เป็น ทางหนุ่มอ่ามเพิ่นมาถ่ายทำรายการแล้วก็โด่งกระดังเท่านี้เนาะคะปู่ขุนหารนะคะพี่น้องเด้อค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่เป็นคุณแม่น้องลิโอบ่ค่ะขอบคุณคุณแม่น้องลิโอน้ำเด้อจังไดแอดพอนก็ขออนุญาตออกสื่อแบ่งปันให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งน้ำเนาะ
แมนค่ะ ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพื่อแบ่งปันบารมีเนาะลูกเนาะ
ครับผ
ลีโอน้อย
ม
ค่ะเนาะเพื่อเพื่อได้โชคได้หมานน้ำกันเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนดิ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนู่นทางนู้น
อันนี้มาพ้อกัน
อืม
สวัสดีครับ
ด้วยความบังเอิญเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นมาถวยหรือว่ามาถวายปูเนาะค่ะ
จ้า แม่กับมาของแม่
อืมค่ะบัดนี้ทางแอดพ่อเนี่ยก็เดินทางมาจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายมา
ก็ได้ เดี๋ยวมาพ่อกันเดียว
ค่ะมากราบปูสารคามเนาะค่ะปูสารคามก็ส่วนมาเป็นแฟนคลับของหนุ่มอ่างค่ะพี่น้องค่ะก็เลย ส่วนมาขอแต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นนี่ได้ยินแต่โดนแล้วแม่ค่ะได้ยินแต่โดนแล้วแต่หังบ่ได้เดินทางมาจากเทื่อ
ที่
บัดนี้ล่ะบัดสิมาเอาน้ำน้องลีโอนี่ล่ะเพิ่นให้มาเอาสามตัวตรงนี่แหละเนาะลีโอเนาะ
ครับ
เพิ่นให้มาเอาสามตัวตรงน้ำน้องลีโอนี่แหละค่ะ
ตั้งหมู่บ้านเนี่ยนั่นเด้ผู้นั้นก็ถือก็เว้าเอาซื่อๆเด้ปูเอ้ยมื้ออื่น
ค่ะ
หมู่บ้านก็ถือห้า
สิไป
โอ
น้อย
มุกดาหา
โอ้
ถึงห้าน้อย
้
ก็ถือ
แปดสอง
ขนาดเว้าขอ
อ๋อ
กับหกสี
เพิ่นแหมคือ
่
จ้ะ
อืมค่ะ
หาโมงหกโมง
อื
อืม
ม
อธิษฐานหาเพิ่นก็โชคประมาณแล้วเนาะค่ะเนาะ
ลูกหลาน
แม่น
ลูกหลานสิไปมุกดาหารมื้ออื่น
เอาเกียวตัวถือแปดสองติไอ้แค่กระถือ
ไอออกแปดสองวัน
ไอ้แค่ถือน้ำบ่
อัน
มันคือว่าซื้อแปดสามถึงแปดสอง
อืมค่ะ
เออมันสื่อแปดหก
ค่ะโอ้จังไดก็ขอบคุณคุณแม่กับอ่าคุณแม่น้องลีโอน้ำค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะเหมือนครับแล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้แอดก็สิไปตั้งให้พี่น้องนะคะขอโชคขอหมานน้ำกันนะคะพี่น้องเด้อค่ะอ่านี่ก็เพิ่นโชคดีเนาะค่ะถ้ามาฮอดมาถึงแล้วก็สิโชคดีทั้งบ่ว่าผู้ใดสิมักตำน้อยตำลาวตำไทยหยังเพิ่นขอเพิ่นก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะนะ
เดี๋ยวนี้ลมมาอยู่ไหมคือว่าไป
ค่ะ
แต่เลขเล่า
มันคือคนหาอีทีอีดีเดี
แต่กลับไปนี้เนี่ยเราเราซื้อเลขรถคันนี้นะมา
เดี๋ยวลมมาอยู่ไหนคือว่าไป
ศาลเจ้าพ่อขุนห
ทุกครั้งออกทุกครั้งเลย
มันมันประมาณล่มเดียพัดไป
ารค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องเนาะศาลเจ้าพ่อขุนหาญนะคะพี่น้องเด้อวันนี้แอดก็สิไปตั้งอ่าขากล่องไว้ข้างในให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ขอโชคน้ำกันเนาะค่ะเศรษฐีท่านต่อไปก็ขอให้เป็นเอฟ
ไปค่ะ
ซี ของทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่แอดเดินทางมากับปูสารคามคนนะคะพี่น้องเด้อ
ค่ะพี่น้องค่ะ
ขอปูอีกเทื่อนึงว่าสิโชคกันกับน้องลีโอบ่นะคะพี่น้องเนาะ
ขอพรปู่ไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง อธิษฐานขอพรเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ว่าวิ่งบ่ดี
มาเลยเพื่อเป็นก้อนเนี่ยเสีย
อ่าแป้งคันหาให้ปูในลูกนะ เอฟ ซีขอค่ะ
มันต้องเป็นการตรง
อันนี้แอดจะให้พี่น้องเฮาอันนี้บริเวณรอบๆนะคะสำหรับปู่ขุนหาญนะคะอันนี้ก็อ่า
โด่งดัง
ขอบคุณทางนุ่มอ่ำนะคะเพิ่นให้ได้เข้ามาถ่ายทำรายการกับอ่าปู่สารคามมื้อนี้นะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนบุกเบิกว่าเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นช่องแรกที่เพิ่นมาถ่ายทำเนาะค่ะผู้ใดก็สิได้เห็นประวัติบ่หน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เรามาทุกครั้งอ่ะมันออกเลขรถเราตลอดขากลับไปอ่ะห้าน้อยออกเลขรถเขาทุกครั้งเลย
อืม ขอความกับปู่ขุนหาญเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักอันใดก็ขอเอาน้ำปูเฮาเนาะค่ะขอให้
สังเกตมือมือนั้นมา
อ่ะแม่นจังซั่นก็ได้ลูก
ออกสามหามือนั้นมาออกอีหยังก่อมือเขามาแก่บนออกสองหากับสามหาออกสองตัวสามตัวเลย
เอามาขึ้นนี่ดีดิ
มือนี้สิเอาหาหากับสามสอง
มึงขึ้นมันก็มีแนวกินนะสิมีแนวกินแต่ก่อน
อืม
โอ้ยใจอยู่ว่าว่าเริ่มขึ้นกันแล้ว
อืม
แต่ว่าบนประตูได้เลย
เอาขึ้นรถเนี้ย
แม่นบ่ปู่
เออเป็นหนังต่ำๆเนี่ย
นอก ยับครับ
อืม ปู่ปู่ว่าใจอยาก
เออนี่มาเลยสิ
อืม
ลงน้ำซะแนวเนี่ย
ใช่ว่าปู่
นั่น
อ๋อ
แต่แม่นนี่นี่
อืมค่ะ
ลงน้ำ
ดังแรง
ดังบ่มีดัง
ขอขอเบอร์ไปขอเบอร์น้องน้องแม่น้องลีโอไว้ในลูกขอเบอร์เพื่อจะได้ติดต่อกันผู้เพิ่นขอโชคขอมัน ดังดังแท้สามตัวมาคนสิถามนำหาน้องลีโอได้บ่ได้ซิ
แม่ซื้อเพจยังสิไปติดตาม
อ่าพรพารวยค่ะ
พรพารวยไง
พรพารวย พรพารวยสุพารวยพรชาแนลค่ะ
แต่
บ่าวไส้นำโชคนะคะ
ว่าต้องรอเลยแกนะแม่นอนมือนี่แหละเนาะแม่เนาะ
ไม่แต่ขากลับไปเนี้ยเราต้องซื้อเลขรถคันนี้ก่อนเลขรถคันนี้มาทีไรออก
แม่นบ่ค่ะ
มาสามงวดออกสามงวด
มา มาสามงวดออกสามงวดแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ
ห้าน้อยดิ
ห้าน้อย
ค่ะอืม
แต่ก็จับได้
แต่ว่ากันลองเบิ่ง
ค่ะค่ะ
อีบ่หูคือกัน
แต่ก็จับได้ในนี้แหละ
อืม
สองหกเจ็ดรถผู้ใด
ว่า
โอ้
ที่ตะเกียบ
อืม
รถไม่ว่าสองหกสอง
ว้าวว้าวว้าวสองหกเจ็ดศรีสะเกษ
พี่ลูกเลยสองหกสอง
ของยาหวานได้สองหกสอง
รถตามสองหกสอง เดี๋ยวรถตามสองหกสอง
อืมโลกไปมาเนี่ย
อ่าอ่าทะเบียนทะเบียนรถคันนี้มาสาม
มาสองสองเทือค่ะเทือที่สาม
เทื่อออกสาม สองเทื่อ อันนี้เทื่อที่สามนะคะเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วสองห้าสามห้า
โอ้ค่ะ
วันนี้จับได้สองหา
ออกสี่ตัวเลยนะ
โอ้ค่ะงวดนี้
เลขห้าออกสี่ตัว
ค่ะ
รถคันนี้
สองห้าสามห้า
แม่น
อ่าบัดนี้น้องลีโอเพิ่นจับได้ก็คือเป็น
สองห้าห้า
สองห้าห้านะคะพี่น้องเด้อค่ะเอาผู้ใดมากระจับผู้ใดขัดกระพานนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ
อยู่ทางขุนทางทางร้อยเอ็ดมันมา
บ้านเลขที่
ที่นี่บ่ตกดิ
อืม
ล่มเลยเสีย
แปดหนึ่งสอง
ล่มซื่อ
ฝ่าห้องก่อน
อันนั้นบ้านโอแปดหนึ่งสองคือกัน
ๆปูอย่าให้ฝนตกเด้อลูกหลานสิไปหา
อืม
มาหอดกับบ่ตกค่ะ
หกยังเอาบ้านเลขที่คือมีสอง
หก
คนเรา
เลขที่
สอง
บ่ตก
อ่า
บ้านเลขที่
ปูกับปูกับมาเบิ่งแต่ประตูนี่
ผู้หลายบ้าน
อ่า
ละปูเขาเบิ่งประตูดู
<laughs>
โอ้เสียงเสียง
แอมโนบาม
นุ่มอ่างไทยเสียงประตูอะไรกับปูเอ๊ะ
เอ๊ะต่ำ
อืม
เออเอ๊ะต่ำมึง
อืม
ลงมาฮะ
อืมอืม
ตกใจเป็นลงมา เบิ่งยูทูบเรานะ
อืม
ติดตามเราอยู่เศร้า อย่างนี้เราบ่อยู่กันเราอยู่เราสิมาอยู่
ผู้ใดมาขอพรกับประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องเนาะ
ตะกี้เคย เคยไป ไป ไปเยี่ยวใส่สาร ที่แก่ว่าเนี่ย ก็เลยไปเยี่ยวใส่สังกะปิ กะปิผู้เฒ่าก็น้อยๆกะปิกันผู้ยาสังกะสีอยู่หน้า
บ่ผมบอกกล้าเลย เด็กสัตว์บ่ผมบ่กล้าเข้าใกล้เลย
ว่าเป็นเด็กน้อยนักเรียนอยู่ป
ยันหน่อย
สองปสามนี่ล่ะ
แล้ว กำลัง
ของน้อง
มัน
อันนั้น
ลีโออย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อเพิ่นหยิบแม่นค่ะพี่น้องคะสองห้าห้านะคะ
มีนก ก็เลยว่า ยิ่งบ่ได้เกียร์เลยเยี่ยวใส่สังกะสี
แล้วก็จุดธูปได้
บาน หำโป่งขึ้นโป่งขึ้นเยี่ยว
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสองค่ะพี่น้องคะจุดธูปเก้าเก้าสองนะคะแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะ
บ่ออก นี่ล่ะก็เลยเกี่ยวว่า เจ้าที่เพิ่นมี
เมียนครับ
เลขรางเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อเก้าหนึ่ง
ผมไปนี่ผมไปรู้สึกผมสิหลีกเลี่ยงบ่เข้าใกล้
นะคะ เลข ล่างเก้าหนึ่งนะคะเลขสามตัวบนสองห้าห้านะคะพี่น้อง
แต่ว่าต่อ ไปหาปลาหาหยังในพรรษา
อะไร
เด้อค่ะ ผู้ใดมาเห็นมาชมคลิปนี้แล้วนะคะ
วิ่งเขา
ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะ
ไอ้ใส่
ได้ดีดีเด้
ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกองปรารถนาทองก็ให้ไหลห้องเด้อพี่น้องค่ะ
เบ็ดก็ใส่เบ็ดอยู่ใส่เบ็ดบ้าน บ้านดอนปง ข้างหน้า
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ
ข้างดอนปง ไก่บ่ได้ บ่ได้ปลาปลาหลายๆเงี้ยเขาอยู่
ให้โชคให้มันถึกสามโตถึกรางวัลที่หนึ่งสิได้มาซอย
แล่นลงน้ำ
อ่าทางทีมงานอัน
เป็นไง
บ่าวอ่ามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหนุ่มอ่ามเนาะค่ะ
มันจะตีแห้ง
สิได้มา
ผมเคยไปใส่อยู่ใส่เบ็ดคือมาใส่
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำเพิ่นเนาะค่ะหาบุญผ้าวาสนามีค่ะ
แต่ว่าใส่อยู่ที่
พี่น้องค่ะ
สุรินทร์
สุดท้ายนี่ก็ขอ
รัตนบุรี
บารมีปู่ขุนหาญ
ใส่จะได้กันขนาดทอนั่นยัง
ให้เอฟ ซีแฟนช่องที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วให้เพิ่นเฮงเฮงปังปังรวยรวยสู้ผู้สุคนเด้อปู่เด้อ
เรื่องใส่ ตักน้ำไปใส่ ขี่ก็เดียงคุณบ่มีเนาะผมเอาไปกินอันนั้น บ่เคยได้ตกหลายผู้กัน
อืมไปขอเพิ่นขึ้นก็ได้ล่ะ ไปที่อยู่ทาง
ทางถึงเดี๋ยว
ผีไปแท้ผีหยังผีไห้ผีหน้ามันมีหมดล่ะ
ที่นั่นแล้ว
ผีเงี้ยนเฮาจังซี่ก็มี
ครับ
มีมีภูมิรักษาเฮียนเลย